สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัท JLED นะคะ และเราจะมาทำความรู้จักกับบริษัท JLED กันค่ะ ซึ่งบริษัทนี้นะคะจะผลิตเกี่ยวกับสินค้า IT ค่ะ Product และสินค้าจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ และนี่คือสินค้าที่โดดเด่นของ JLED ค่ะ จะดีแค่ไหนคะ ถ้าเราสามารถออกแบบสื่อตามความต้องการของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะปรับเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นะคะ อย่างเช่นด้านหลังนี้นะคะ จอ LED นะคะ สามารถปรับให้เป็นไซส์เล็กหรือไซส์กลางหรือไซส์ใหญ่ก็ได้นะคะ ทันสมัยแบบนี้มากๆค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าภาพเนี่ยจะคมชัดสวยงามและโดดเด่นแบบไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ จอ LED ของบริษัท JLED มีหลากหลายขนาด สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ใช้ สามารถติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอก ซึ่งภายในภาพจะคมชัดสวยงาม เหมาะกับการเปิดตัว Product สินค้าใหม่ๆ ให้ดูโดดเด่น ไม่เหมือนใคร เป็นทั้งสื่อโฆษณาและสื่อโปรโมสินค้า สื่อการเรียนการสอน เหมาะกับยุค New Normal สำหรับภายนอกมีความแข็งแรง ทนทาน กันฝุ่น กันแดด และกันน้ำ สามารถอัปโหลดทั้งคลิปวิดีโอและภาพนิ่ง ด้วยสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ และสินค้ามีรับประกันคุณภาพถึง 2 ปี
สวัสดีครับ ผมเกาหมิงเป็น CEO ของบริษัท JLED ครับ JLED จำหน่ายจอ LED ติดตั้ง ดีไซน์ Maintenance และให้เช่าจอ LED ครับ JLED สินค้ามีมาตรฐาน ISO และทำงานเป็น 12 ปีอยู่เมืองไทยนะครับ ลูกค้าของ JLED มี King Power CP ราชการต่างๆ โรงเรียน และเอกชนนะครับ JLED เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือ เลือก JLED รับรองไม่ผิดหวังครับ